สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับฟังคลิปข่าวสั้นอันนี้นะคะ เข้ามาแล้วรบกวนช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้า สำหรับคลิปนี้นะคะมี่ขอมาอัปเดตความคืบหน้าเพิ่มเติมนะคะ เพราะว่าเราก็ได้บอกไปแล้วนะว่าเดี๋ยวมันต้องมีเอฟเฟกต์ตามมาอย่างแน่นอนนะคะแล้วก็จริงด้วยเพราะว่าเมื่อคลิป ที่ผ่านมาเนี่ยมี่เพิ่งจะทำไปใช่ไหมคะว่าคุณสนธิยา แล้วก็คุณโอมประชาพักพิทักษ์สถาบัน แล้วก็รวมถึงทางคุณวสันต์ทองมณโฑเนี่ยคือเล่นใหญ่เล่นโตมากเลยนะคะว่าจะมีการขู่ไปทำร้ายบ้างนะคะจะมีการยัดคดีบ้างแต่ว่าอีกคนนึงนะคะที่ออกมาแสดงความคิดเห็นอย่างตรงไปตรงมาแล้วก็คงต้องฟังจำเป็นต้องฟังนะพูดจริงๆเพราะว่าทนายเดชาออกมา ให้ความคิดเห็นนะคะอิงทางด้านกฎหมายด้วยบอกว่าเตือนคนวิจารณ์โน้ตอุดมไร้เหตุผลระวังเจอแจ้งจับหมิ่นประมาทแล้วก็พรบคอมถึงขั้นติดคุกกันเลยทีเดียวทนายเดชานะคะโร่ออกมาเตือนเลยว่างานนี้อย่าชะล่าใจนะคะเพราะว่าการที่คุณนำไปบิดเบือนนำไปขยายต่อเนี่ยมันจะกลายเป็นกระแสที่ลุกลามใหญ่โตแล้วก็จะลามไปทำให้คุณนั้นติดคุกได้ด้วย กลายเป็นกระแสดราม่าหลังจากที่โน้ตอุดมแต้พานิชนักพูดชื่อดังของเมืองไทยได้ร่วมกับ Netflix ออกเดี่ยว special ในตอนที่ชื่อว่า Super Soft Power ซึ่งมันมีอยู่บางช่วงบางตอนที่คุณโน้ตเนี่ยได้พูดถึงความพอเพียง โดยได้เล่าประสบการณ์ว่าไปอยู่กับธรรมชาติอยากรู้สึกพอเพียงแล้วก็ไปใช้ชีวิตอยู่คนเดียวท่ามกลางป่าเขาแต่ว่ามันไม่ง่ายเลยพร้อมกับสารภาพว่าเป็นคนที่ไม่รู้จักพออยู่ไม่ได้จริงๆจริตตนนั้นมันไม่ใช่ทำให้มีเหล่าคนที่มีชื่อเสียงได้ออกมาติติงว่าพูดไม่เหมาะสม บางคนถึงขั้นบอกว่าทะลึ่งไม่เข้าเรื่องคนนี้นี่ก็คือคุณเรวัตนะคะบอกถ้าวันนั้นดูอยู่ด้วยก็จะขึ้นไปถอถุงสระอีบอใบไม้บนเวทีไม่ให้พูดต่อ ในขณะที่อีกกระแสหนึ่งก็ได้มีการตั้งคำถามถึงคนที่ด่าว่ารู้แล้วใช่ไหมว่ามันคือมุกตลก สำหรับความคืบหน้านะคะทนายเดชาก็ได้โพสต์คลิปนะคะในเพจของตัวเองเพื่อที่จะเตือนคนที่ล้ำเส้นนะคะวิพากษ์วิจารณ์โดยที่ว่าไม่มีเหตุผลอะไรเลยบางคนยังไม่เคยดูคลิปทั้งหมดเลย แต่ว่าดูเพียงแค่คลิปที่มันตัดกันมาสั้นๆนะคะหรือว่าบางคนก็ ด่าตามน้ำด่ากันไปกระแสมันมาก็ต้องโหนกันไป ทนายเดชาเตือนว่าได้ติดตามข่าวคนที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์คุณโน้ตอุดมและ Netflix ในการเดี่ยวไมโครโฟนครั้งล่าสุดในประเด็นคำว่าพอเพียง หากไปดูคลิปดังกล่าวจนจบจะพบว่าโน้ตอุดมไม่ได้ไปหมิ่นสถาบันหรือไปล่วงเกินขอฝากไปยังบุคคลที่กำลังวิพากษ์วิจารณ์โน้ตอุดมควรไปดูเดี่ยวคลิปนี้ให้จบซะก่อนบางคนอาจไปดูเพียงแค่การตัดต่อคลิปออกมาสั้นๆ เพราะฉะนั้นการที่คุณจะไปวิพากษ์วิจารณ์ให้กับโน้ตอุดมแล้วก็ Netflix นั้นเสียหายทั้งที่ว่าไม่มีข้อเท็จจริงปรากฏเช่นกันระวังคุณจะโดนโน้ตอุดมแล้วก็ Netflix ดำเนินคดีทั้งพรบคอมพิวเตอร์แล้วก็การแจ้งความหมิ่นประมาท เพราะฉะนั้นจะวิพากษ์วิจารณ์ใครก็แล้วแต่ควรที่จะไปศึกษาข้อมูลให้มันครบถ้วนหรือว่าดูคลิปซะก่อนก่อนที่จะมาวิพากษ์วิจารณ์ทั้งที่ว่าความจริงแล้วมันไม่มีข้อความใดๆที่มีการหมิ่นสถาบันเลยด้วยซ้ำทนายเดชาได้กล่าวว่าการวิพากษ์วิจารณ์โน้ตอุดมนั้นต้องทำด้วยใจเป็นธรรมและข้อเท็จจริงที่ปรากฏ ถ้าไม่มีข้อเท็จจริงจะถือว่าเป็นการใส่ความแล้วก็การใส่ร้ายผู้อื่นโดยอาจจะผิดทั้งพรบคอมพิวเตอร์ แล้วก็หมิ่นประมาทซึ่งความผิดในพรบคอมพิวเตอร์นั้นติดคุก5ปี ส่วนความผิดในฐานของการหมิ่นประมาทนั้นติดคุก2ปี นอกจากนี้อาจจะโดนเรียกค่าเสียหายทางแพ่งซ้ำอีกแต่หากใครนั้นวิพากษ์วิจารณ์โดยสุจริตตนก็ไม่ได้ว่าอะไร ทำไม ซึ่งความเป็นจริงแล้วโน้ตอุดมเนี่ยเขาพูดถึงประสบการณ์ชีวิตของตัวเองรวมถึงดาราแล้วก็นักร้อง โน้ตอุดมนั้นอยู่แค่นี้เองดังนั้นอย่าไปบิดเบือนหรือว่าไปขยายความต่อ ซึ่งก่อนหน้านั้นนะคะมี่ก็ได้พูดไปแล้วเนอะว่าคุณวสันต์ทองมณโฑซึ่งเป็นกลุ่มนักรบเลือดสีน้ำเงินเขาเดือดมากๆเลยนะคะว่าคุณโน้ตเนี่ยไปพูดถึงคุณเบิร์ดธงชัยที่ได้ทำทฤษฎีพอเพียงหรือว่าสมาทานในการ ทำโคกหนองนาขึ้นมาแล้วก่อนหน้านั้นเนี่ยเราก็ได้พูดไปแล้วนะว่าไอการทำลักษณะแบบนี้คือคุณอาจจะต้องมีทุนสำรองหรือว่ามีทุนหมุนเวียนก็คือเอาง่ายๆว่าเป็นคนที่มีฐานะพอสมควรนะแต่ว่าพอคุณโน้ตเขาพูดในลักษณะแบบนี้เขาก็คือพูดไงว่า มันอาจจะไม่ค่อยเหมาะสมหรือเปล่าถ้าสำหรับว่าคนอย่างคุณโน้ตเนี่ยเขาก็ไม่โอเคกับการพอเพียงลักษณะแบบนี้ซึ่งจริงๆเรามองแล้วเนี่ยคุณโน้ตก็สามารถจะพูดได้นะคือคุณเบิร์ตก็ไม่ได้เป็นคนที่จะมีอะไรคุ้มครองเพราะฉะนั้นเนี่ยการวิพากษ์วิจารณ์ในลักษณะนี้คือเราไม่ได้มองว่า คุณโน้ตเนี่ยเขาไปหมิ่นประมาทคุณเบิร์ตนะ เพียงแต่ว่าเขามองว่าในสิ่งที่คุณเบิร์ตทำเนี่ยมันไม่โอเคกับเขา เขาก็พูดออกมาให้ฟัง ซึ่งเขาเนี่ยก็เป็นลักษณะของการพูดเดี่ยวไมโครโฟนอยู่แล้ว มันก็เป็นการหยิบขึ้นมาวิพากษ์วิจารณ์ ซึ่งมันก็สามารถทำได้ แล้วเพราะอะไรคุณวสันต์ทองมนโทเนี่ยจะมีสิทธิ์ในการที่จะไปขู่ทำร้ายทางคุณโน้ต แล้วเราได้บอกไปแล้วใช่ไหมคะว่าคุณวสันต์ทองมนโทเนี่ยก็คือคนที่เข้าไปหยุมหัวตะวันนั่นเอง ไปทำร้ายคุณตะวัน อันนี้เนี่ยคือไม่ได้ปกปิดนะ คุณวสันต์ทองมนโทเนี่ยเป็นคนติดแฮชแท็กเองว่าเขาเนี่ยแหละหยุมหัวตะวัน ก็เราก็เลยยังมีความรู้สึกเลยว่า เอ๊ะทำไมคุณวสันต์ทองมนโทถึงได้มีความมั่นใจว่าคุณสามารถที่จะไปทำร้ายใครได้โดยเปิดเผย ในกรณีของการที่ตอนนั้นที่มีการเอาดิ้ว ฟาดกันถูกไหมคะ แล้วก็เขาก็ต่างคนต่างไปแจ้งความ แต่เราก็ไม่แน่ใจว่าสรุปแล้วมีใครถูกดำเนินคดีอะไรกันไปบ้างนะคะ แต่ว่าตะวันเนี่ยโดนหยุมหัวนะคะ แล้วก็สายน้ำก็โดนทำร้าย ก็เรื่องก็เงียบหายไปนะคะ แล้วพอมาคราวนี้เนี่ยคุณวสันต์ก็ได้ ชี้หน้าชี้ตานะคะ ก็คือเหมือนอาฆาตทางคุณโน้ตว่าเดินก็ระวังด้วยนะ แล้วเราก็งงนะคะว่าอย่างเงี้ยมันเป็นการขู่ทำร้าย ซึ่งหน้าเลยนะ ก็คือต่อหน้า Facebook เลยอะเราก็เลยงงว่าเฮ้ยเขากล้าทำถึงขนาดนั้น แสดงว่าเขามีแบ็คดีหรือเปล่า นะนี่ก็มีก็จำได้นะว่าตอนนั้นทางหมอวรงค์ใช่ไหมเอ่ยนะคะพยายามช่วยกันรณรงค์พยายามประชาสัมพันธ์ ให้ทางสลิ่มเนี่ยเข้ามาช่วยเหลือหรือว่ามาเป็นกำลังใจ หรือว่าให้การขอบคุณทางคุณอานนท์กลิ่นแก้วทางคุณวสันต์ทองมนโทด้วยซ้ำว่าออกหน้านะที่จะเข้าไปทำร้าย ตะวันสายน้ำอะไรพวกนี้แทนสลิ่มคนอื่นๆด้วยเราก็แปลกใจนะคะว่าทำไมการกระทำลักษณะแบบนี้มันกลับ เป็นที่ชื่นชอบหรือว่า ไม่ถูกดำเนินคดีนะคะแล้วก็ปรากฏว่าเรื่องราวมันก็เงียบหายไป แต่ว่าโอเคนะคะในส่วนของทนายเดชานะคะที่ได้ออกมา เตือนลักษณะแบบนี้นะคะก็ทำให้มีหลายๆคนเนี่ยได้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ทนายเดชาด้วยเช่นกันว่าอ้าวอย่างนี้แสดงว่าทนายเดชาไม่เป็นผู้สามกีบหรือเปล่าเลือกข้างตรงเกินไปหรือเปล่านะมีเจตนาอะไรแอบแฝงหรือเปล่านะแต่ว่าก็โชคดีนะมีคนเขาก็เข้ามา ติติงด้วยว่าอ้าวจะไปพูดว่าทนายเดชาเขาไปเลือกข้างมันก็ไม่ถูกทนายเดชาเขาก็ว่าไปตามกฎหมายถูกไหมในเมื่อคุณโน้ตเนี่ยเขาไม่ได้ทำอะไรผิดแล้วคุณไปวิพากษ์วิจารณ์เหมือนที่มีได้มัดรวมในคลิปที่แล้วให้ทุกคนได้ฟังใช่ไหมคะว่าแต่ละคนก็ออกมาต่อว่าต่อขานคุณโน้ตกันอย่างถึงพลิกถึงขิงเลยซึ่งบางคนเนี่ย คือคุณยังไม่ได้ดูเลยอย่างยกตัวอย่างอย่างคุณเรวัตเนี่ยก็คือคุณเรวัตก็พูดในทำนองที่ว่าเมื่อก่อนก็เคยดูแต่ตอนนี้ไม่ดูแล้วหรืออะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนกับไม่ได้ฟังคลิปทั้งหมดเลยด้วยซ้ำซึ่งเราได้พูดไปแล้วว่า จริงๆแล้วเนี่ยคือคุณโน้ตไม่ได้ไปอ้างอิงถึง รัชกาลที่ 9 อะไรเลย เพียงแต่พูดถึงคุณเบิร์ดธงชัยเนี่ยแหละ แต่ว่ากลับกลายเป็นว่าคือคุณเรวัตเนี่ยเขามันก็มีคนมาแย้งเหมือนกันนะว่าคุณเรวัตบอกว่าเมื่อก่อนก็ฟังอยู่ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครฟังคุณโน้ตตลอดเนี่ยจะรู้เลยว่าคุณโน้ตเนี่ยเขาแซวคุณแม่เขาตลอดนะ แซวแบบลักษณะแบบนี้จิกกัดตลอด เราก็เลยไม่แน่ใจว่าคุณเรวัตหรือว่าผู้การแต้มทั้งหลายเนี่ยคือได้ฟังคลิปเต็มของเดี่ยว special นั่นหรือเปล่า หรือว่าอาศัยที่มีคนตัดเป็นคลิปสั้นๆนะคะ ล่อเป้าแล้วหลังจากนั้นก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างรุนแรง รวมทั้งมีการจะขู่ทำร้ายหรือ พูดในทำนองที่ว่าถ้าเกิดอยู่ตอนนั้นเนี่ยคือโน้ตอาจจะไม่ได้พูดต่อเลยด้วยซ้ำโอ้โห มันเลยเถิดไปกันใหญ่เลยอะ่ะ แล้วทั้งที่ว่าบางคนเนี่ยก็เป็นผู้ที่มีอำนาจ มีตำแหน่ง เป็นตำรวจบ้าง หรือว่าบางคนก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะเป็นคอลัมนิสต์เป็นนักเขียนอะไร เป็นอาจารย์ เป็นอะไร โอ้โห ออกมาแบบเกินเบอร์ไปมากเลยนะคะ ในครั้งนี้เนี่ยไม่เชื่อนะคะ ว่าเดี๋ยวหลังจากเนี้ยทนายเดชาก็ต้องโดนพวกสลิ่มเนี่ยเอาไปแขวนด้วยเช่นกันว่าแสดงว่ามึงเนี่ยเป็นพวกล้มเจ้าหรือว่าพวกสามกีบอีกเช่นเคย ซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่เลย ถูกไหมคะ เพราะว่าทนายเดชาเนี่ยเขาบอกว่าเขาได้ฟัง แล้วเขาก็ชอบในการจิกกัดของคุณโน้ตมันเป็นมุกตลกไงมันเป็นมุกแบบขำๆแต่ว่าคนที่ไม่ชอบอยู่แล้วเขาก็คงเกลียด แล้วก็ออกมาด่าทอคุณโน้ตแต่ว่าทนายเดชาเนี่ยเขาก็มองไงว่ามันสามารถเล่นกลับทางด้านกฎหมายได้ ไม่เชื่อนะคะว่าการที่คุณเดชาออกมาพูดแบบนี้ดีไม่ดีอาจจะได้รับการปรึกษาจากทางโน้ตหรือว่าทาง Netflix แล้วด้วยซ้ำถูกไหมคะ เพราะเราต้องยอมรับนะว่าถึงแม้ว่ามันจะเป็นกระแสก็ตาม แต่ว่าเขาก็โดนด่าฟรีอะแล้ว Netflix เนี่ยเขาก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นบริษัทใหญ่ เพราะฉะนั้นการที่คุณจะมาทำให้ ธุรกิจของเขาเสียหายเนี่ยเขาก็อาจจะเล่นกลับก็ได้นะก็ต้องมาดูกันต่อไปนะ เพราะว่าตอนนี้รู้สึกลุกลามกันใหญ่โตรันทุกวงการเลย แล้วก็ต้องบอกเลยว่าขอบคุณทางทนายเดชาด้วยเนาะที่ออกมาห้ามทับ ไม่ให้ทุกอย่างนะมันเลวร้ายไปมากกว่าเดิม อันนี้ก็อาจจะเป็นการโทษก็ได้แต่ว่ามี่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าคนที่มาออกตัวแรงแบบนั้นเนี่ย คนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ย จะรู้สึกยังไงหรือว่าจะรีบลบหรือว่าจะออกมาขอโทษ เพราะว่าถ้าเกิดไม่ออกมาขอโทษนี่คือมันคาอยู่ในอินเทอร์เน็ตเลยนะ แล้วเราไม่แน่ใจว่ามันจะสามารถนำไป ฟ้องร้องนะคะหรือว่ามีปัญหาหรือเปล่า เพราะว่าทนายเดชาได้บอกแล้วนะว่าถ้าเกิดว่าเป็นพรบคอมเนี่ยคือหนักเลย 5 ปี ส่วนในเรื่องของความผิดฐานหมิ่นประมาทนะคะ2 ปี แล้วก็อาจจะโดนเรียกค่าเสียหายทางแพ่งซ้ำได้ด้วย สมมติว่า Netflix เนี่ยเขามองว่าเขาเนี่ยเสื่อมเสียชื่อเสียง เสียหายทางด้านธุรกิจเนี่ย ถ้าเกิดเรียกไปงานนี้คือจุกแน่ ๆ เลยนะคะ ก็โอเค อันนี้คือการอัปเดตล่าสุดนะคะ ถ้าเกิดว่ามีความคืบหน้าอย่างไรก็จะนำมาเสนอ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ได้รับฟังข่าวแล้ว คุณอยู่ข้างไหน คุณอยู่ทีมใด คุณรู้สึกอย่างไรนะคะ รบกวนทุกคนช่วยกันแสดงความคิดเห็น ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้กับมี่ด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ